ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
บทอาขยาน ตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใหญ่ไข่กลม ก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้ม จะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็ อด หมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ ร่ำไรเอ่ย